สวัสดีค่ะ เคยสังเกตไหมคะเวลาเราหั่นมะละกอดิบ จะมียางขาวๆไหลออกมา หลายคนอาจจะรีบล้างออกเลยกลัวคันมืออะไรเงี้ย
ครับผม เป็นเรื่องปกติเลยครับที่คนจะรู้สึกแบบนั้น
แต่เชื่อไหมคะว่าไอ้ยางเหนียวๆเนี่ยแหละค่ะ คือเป็นเหมือนสมุนไพรใกล้ตัวตามภูมิปัญญาไทยเราเลยนะ
ใช่ครับ น่าสนใจมาก คือสิ่งที่บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ มันระคายเคือง แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย มีการใช้ประโยชน์กันมานานแล้วนะครับ โดยเฉพาะทางใต้ทางอีสาน
โรหะเขาใช้ทำอะไรกันคะ
หลักๆ เลยคือ มีการใช้ยางจากผลมะละกอดิบนะครับ รักษากลุ่มอาการที่เขาเชื่อว่ามาจากพยาธิในลำไส้
หูคนสมัยก่อนนี่เก่งจังเลยนะคะ สังเกตได้ยังไงว่ายางมะละกอช่วยเรื่องพยาธิได้
นั่นสิครับ คือก็น่าจะมาจากการสังเกตลองผิดลองถูกกันมาแหละครับ จนรู้ว่ามันมีฤทธิ์บางอย่าง ซึ่งวิทยาศาสตร์ตอนหลังก็มาอธิบายได้ว่า เป็นเพราะเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อปาเปน
พาเพน
ครับ ในยางมะละกอดิบนี่เข้มข้นมาก คุณสมบัติหลักๆ ของมันเลยคือ ย่อยโปรตีน
ย่อยโปรตีน อ๋อ เหมือนที่ช่วยเราย่อยเนื้อสัตว์หรือว่ามันทำงานกับพยาธิต่างไปคะ
หลักการคล้ายๆกันครับ แต่พอเป็นพยาธิเนี่ย ปาเป็นมันจะเข้าไปย่อยโปรตีนที่เป็นแบบว่าผนังลำตัวหรือเปลือกหุ้มตัวพยาธิ
อ๋อ ทำให้ตัวมันไม่แข็งแรง
ใช่ครับ พอโครงสร้างมันอ่อนแอลง มันก็เกาะลำไส้ไม่ได้หรืออยู่ได้ตามปกติ ร่างกายก็เลยขับถ่ายออกมาง่ายขึ้น เป็นกลไกธรรมชาติที่ฉลาดมากๆครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่ฆ่าตรงๆ แต่ทำให้มันอ่อนแอลงด้วยวิธีธรรมชาติธรรมชาติเลย แล้วนอกจากการกินเพื่อขับพยาธิเนี่ยค่ะ ภูมิปัญญาโบราณเขาเอายางมะละกอไปทำอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ มีใช้ภายนอกด้วย
ใช่ภายนอก
ครับ อย่างเอาไปแต้มพวกหูด ตาปลา
อ๋อเหรอคะ
ก็หลักการเดียวกันเลยครับ คือใช้ปลาเป็นไปช่วยย่อยโปรตีนของเนื้อเยื่อที่มันด้านๆ หนาๆ หรือที่ตายแล้ว
ให้มันหลุดออกไปเอง
ใช่ครับ ให้มันค่อยๆ ลอกออกเปิดทางให้เนื้อใหม่ขึ้นมาแทน บางทีก็ใช้กับแผลเล็กๆ ช่วยกำจัดเนื้อตายได้เหมือนกัน
ฟังดูเป็นการใช้ของใกล้ตัวที่แบบลึกซึ้งมากเลยนะคะ แล้วมุมมองวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ล่ะคะเขาสนับสนุนเรื่องพวกนี้ไหม มีงานวิจัยรองรับบ้างหรือเปล่าคะ
มีครับ มีการศึกษาเรื่อยๆ เลยทั้งในไทยทั้งต่างประเทศเลยนะครับ อย่างงานวิจัยจากมอเกษตร หรือกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ ก็ยืนยันคุณสมบัติของปาเป็นเยอะเลย
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องย่อยโปรตีนนะ ยังพบว่าช่วยลดการอักเสบต้านแบคทีเรียบางชนิดได้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมีข้อมูลว่าช่วยสมานแผลได้ด้วยครับ โดยเฉพาะแผลในทางเดินอาหาร
โห จากที่ดูเหมือนจะกัดกัดระคายเคืองกับช่วยสมานแผลได้ด้วย อันนี้น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ มีการทดลองในห้องแลบในสัตว์ทดลองที่ชี้ให้เห็นตรงนี้เลย รวมถึงผลต่อระบบย่อยโดยรวมด้วยนะครับ ก็มีรายงานว่าสารสกัดที่มีปาเป็นเนี่ย ถ้าใช้อย่างเหมาะสมนะ อาจจะช่วยลดอาการท้องอืด แน่นท้อง ช่วยย่อยช่วยเรื่องขับถ่ายได้ดีขึ้นด้วย
ก็ถือเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ที่วิทยาศาสตร์หันมาพิสูจน์ภูมิปัญญาดั้งเดิม
ครับผม ยืนยันคุณค่าของสิ่งที่อยู่ในตำรับยาพื้นบ้านเรานี่เอง
ว่ายางดิบมันกัดผิว
ถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมาก เป็นส่วนหนึ่งของภูมิปัญญาเหมือนกัน คือไม่ใช่แค่รู้ว่าใช้อะไร แต่ต้องรู้ว่าใช้อย่างไรให้ปลอดภัย
ค่ะ
ยางมะละกอดิบนี้มันเข้มข้นมาก ถ้าสัมผัสตรงๆเลยเนี่ย อาจจะแพ้ ระคายเคือง หรือผิวไหม้ได้
ใช่ใช่
คนโบราณเขาก็เลยมักจะไม่ใช้ยางดิบแบบเพียวๆนะครับ จะเอาไปเจือจางก่อน
อ๋อ เจือจางยังไงคะ
ก็อาจจะผสมน้ำหรือบางทีก็เอาไปผ่านความร้อนนิดหน่อย เช่นต้ม ซึ่งมันก็จะลดความเข้มข้น ลดฤทธิ์กัดลงไปได้
แล้วถ้าจะรับประทานล่ะคะ แบบที่หวังผลเรื่องพยาธิหรือช่วยย่อย อันนี้ต้องระวังยังไงบ้างคะ
โอ้ อันนี้ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษเลยครับ การกินสารที่มีฤทธิ์เข้มข้นเข้าร่างกายโดยตรงนี้เสี่ยงสูง ปริมาณที่เหมาะสมนี่สำคัญสุดๆ แล้วก็อาจจะต่างกันในแต่ละคนด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการจะเอายางดิบมาใช้เอง โดยที่แบบไม่มีความรู้ความเข้าใจดีพอเนี่ยไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยครับ
อืควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อน
ใช่ครับ ควรปรึกษาผู้รู้จริง ๆ อย่างผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร หรือแพทย์แผนไทยที่มีประสบการณ์ ให้เขาประเมินก่อนว่าเหมาะไหม แล้วต้องใช้ยังไงถึงจะปลอดภัย
ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ จากยางมะละกอที่เราอาจจะมองข้ามไป กลายเป็นตัวอย่างของภูมิปัญญาไทยแท้ๆที่รู้จักสังเกตธรรมชาติรอบตัว แล้วนำมาปรับใช้อย่างแบบชาญฉลาดมาก
ครับ เรียบง่าย แต่ก็มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์มารองรับด้วย
ค่ะ
สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือศักยภาพในการนำความรู้ดั้งเดิมพวกนี้แหละครับ มาต่อยอดด้วยวิทยาศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้ อาจจะนำไปสู่การพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ หรือแนวทางการดูแลสุขภาพใหม่ๆ ที่มัน work ปลอดภัย แล้วก็เข้าถึงง่ายขึ้น
เป็นการผสมผสานสิ่งเก่ากับสิ่งใหม่ได้อย่างลงตัวเลยนะคะ
ครับผม
เรื่องนี้ทำให้คิดได้เลยนะคะว่าบางทีสุขภาพดีๆเนี่ยมันอาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากๆเลย อาจจะซ่อนอยู่ในสวนหลังบ้าน ในครัวหรือในสิ่งที่คุ้นเคยจนเรามองข้ามไป
จริงครับ
ลองหันกลับมามองสิ่งรอบๆตัวเราในมุมใหม่ๆดูนะคะ บางทีเราอาจจะเจอสมุนไพรดีๆที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของเราก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ